สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้ช่อง wowfootball มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์เกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ โดยที่วันนี้แมตช์สำคัญเลยนะครับ เกมแดงเดือดครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ความสำคัญในเกมนี้ในอันดับตารางคะแนนแมนยูเองจะว่าไปก็ถ้าพวกเขาแพ้ในเกมนี้แมนซิตี้ก็จะเป็นแชมป์เลยทันทีนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าทางด้านของแมนยูเองกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็คงจะไม่มีใครที่หวังว่าตัวเองจะกลับมาเป็นแชมป์ได้อยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็อาจจะเล่นแค่เพื่อศักดิ์ศรีนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลสำคัญกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพวกเขาเองก็ต้องการ 3 คะแนน เพื่อที่จะไล่ล่าทีมในโซนแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเจอร์เก้นคล็อปถึงกับบอกเลยนะครับว่าวันนี้พวกเขาต้องการ 3 คะแนนเท่านั้นนะครับ ถ้าได้น้อยกว่านั้นก็อาจจะทำให้โอกาสในการไปแชมเปี้ยนส์ลีกของตัวเองนั้นแทบจะหมดไปเลยทีเดียวนะครับ ความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ขาดแค่ผู้เล่นที่เจ็บยาวไปก่อนหน้านี้ อย่างอองโตนี่มาซิยาลนะครับ ที่สำคัญของแมนยูในเกมนี้ก็น่าจะเป็นการจัดทัพนะครับ เพราะว่า ถึงแม้ว่าจะลงเล่นมาเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ในวันพฤหัสบดี แต่ว่าก็เกมกลางสัปดาห์หน้าในการเจอกับโรม่าเนี่ยสถานการณ์คลี่คลายไปเยอะนะครับ หลังจากถล่มโรม่ามาในเกมนัดแรกของฟุตบอลยูโรปาลีกได้ 6-2 นะครับ แต่ก็เชื่อว่าทีมจะมีการปรับผู้เล่นในแผงเกมรุกเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าฟอร์มของเมสันกรีนวูดเนี่ย ถือว่าดีมากในช่วงหลังนะครับ แล้วก็เกมยูโรปาลีกเป็นตัวสำรอง เกมนี้ผมเชื่อว่าเมสันกรีนวูดจะกลับมาเป็นตัวจริงได้นะครับ และถ้าดูจากคนที่ฟอร์มไม่ดีในเกมกับโรม่าอย่างมาคัสแรดฟอร์ดก็น่าจะเป็นคนที่โดนถอดออกไปนะครับ เพราะว่าแรดฟอร์ดเองสภาพร่างกายช่วงหลังก็มีปัญหาการบาดเจ็บที่ข้อเท้ารบกวนอยู่ด้วย ก็เชื่อว่า น่าจะได้พักก่อนแล้วครับ ส่วน เอดิสันคาวานี่ที่เล่นได้อย่างโดดเด่นในเกมกับโรม่าก็จะยืนค้ำเป็นกองหน้าตัวเป้าต่อไป ป็อกบาบูโน่แฟร์นันด์ยังเป็นตัวรุกเหมือนเดิม คู่ตรงกลางสกอตแม็กโทมิเนกับเฟลปจะเป็นคู่ที่โซชาใช้อยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับ เมื่อเจอกับทีมใหญ่ๆขณะที่ในแนวรับก็เปลี่ยนได้ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับแมนยูเป็นชุดที่เราเห็นประจำนะครับ ชอ วานบิซาก้า แม็กควายแล้วก็ทางด้านของลินเดเลฟประตูก็ดีนเฮนเดอร์สันกลับมาเป็นมือหนึ่งได้นะครับลิเวอร์พูลสิครับน่าสนใจกับการจัดทัพนะครับ เพราะว่าสภาพร่างกายของแนทฟิลิปแนวรับดาวรุ่งเนี่ยก็ยังคงมีปัญหานะครับ เกมนี้ก็ยังไม่สามารถจะกลับมาช่วยทีมได้นะครับ ในขณะที่ คนอื่นๆก็น่าจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนกับตัวผู้เล่นที่ใช้อยู่สักเท่าไหร่ อยู่ที่เจอร์เก้นคล็อปแหละครับว่าจะมาหมากไหนนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยส่งผู้เล่นตัวรุกคนสำคัญ 4 คนลงพร้อมกันหมดเลยนะครับทั้งซาร่ามาเน่ฟิมิโนแล้วก็ดิโก้โชต้าแต่ว่ามีปัญหาก็ตรงที่ว่าถ้าลงตัวจริงเลยเนี่ยแล้วเล่นไม่ออกขึ้นมาตัวสำรองที่จะลงมาพลิกเกมมันไม่มีนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าเกมนี้คล็อปเองก็ไม่น่าเสี่ยงที่จะส่งผู้เล่นตัวรุกลงพร้อมกัน 4 คนนะครับขณะที่ฟาบินโยก็น่าจะยังต้องเป็นเซนเตอร์ต่อไปนะครับคงไม่กล้าเสี่ยงใช้คนอื่นแล้วก็ดังนั้น 11 คนแรกประตูก็จะเป็นอลิซงเบเกอร์นะครับแนวรับแบ็คขวาแบ็คซ้ายตัวเดิมอยู่แล้วเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับแอนดรูโรเบอร์สันขณะที่ แนวรับเซนเตอร์นะครับฟาบินโยจะเล่นคู่กับโอซานคาบักขยับขึ้นมาในแดนกลางนะครับชื่อของเจมิลเนอร์ผมว่ามีโอกาสที่จะได้สตาร์ทในเกมนี้นะครับเล่นร่วมกับเดียโก้คันตาร่าแล้วก็รวมไปถึงจอร์เจไวนาดุมนะครับสามประสานในเกมลุกโจต้าน่าจะเป็นคนที่หลุดไปนะครับซาร่ามาเน่ฟิมิโน่น่าจะถูกเลือกก่อนในเกมนี้นะครับมีหลายอย่างที่น่าสนใจในเกมนี้นะครับ ลิเวอร์พูลช่วงหลังมาเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยรูปเกมการครองบอลพวกเขามักจะทำได้ดีกว่านะครับ3เกมหลังสุดที่มาเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลครองบอลได้มากกว่าแล้วเกินกว่า 60% ทั้ง 3 เกมนะครับแต่ว่าจบลงด้วยการเสมอ 2 นัดแล้วก็แพ้ไปอีกนัดหนึ่งผมเชื่อว่าเกมนี้สถานการณ์ในการครองบอลด้วยความที่แมนยูมีเกมที่ดีขึ้นมีนักเตะอย่างป็อกบาที่อยู่ในฟอร์มที่ดีมีนักเตะอย่างบรูโน่แฟร์นันด์ที่ก็อย่างที่เราเห็นว่าเล่นดีขึ้นอยู่แล้วกับแมนยูในช่วงหลังดังนั้นผมมองว่าตรงนี้น่าจะทำให้เปอร์เซ็นต์การครองบอลอย่างน้อยกลับมาอยู่ในฝั่งของแมนยูแล้วนะครับในเกมนี้แล้วเกมของลิเวอร์พูลเองก็ปัญหาการบาดเจ็บรบกวนการถอยฟาบินโยลงไปเล่นเซนเตอร์กลางก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงแถมข้างหน้าก็ยังไม่ค่อยเฉียบขาดอีกนะครับความมั่นใจต่างๆของผู้เล่นในแผงเกมรุกเนี่ยหายไปเยอะเลยทีเดียวแล้วเกมที่จำเป็นที่ต้องมาเล่นเพื่อ3คะแนนด้วยผมว่าเกมนี้จะเป็นแดงเดือดที่สนุกนะครับ หลายๆเกมเราเห็นเกมแดงเดือดมักจะเล่นแบบอึดอัดแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเร้าใจสักเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้มันจะเปลี่ยนไปนะครับคือแมนยูเองอย่างที่บอกไปในช่วงแรกตารางคะแนนก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรดังนั้นแมนยูก็คงจะมาเล่นแบบ สนุกแล้วก็ เล่นเพื่อที่จะให้เกมการแข่งขันมันออกมาแบบที่ไม่กดดันตัวเองมากนักแล้วก็เล่นเกมรุกมากกว่าหลายๆเกมที่ผ่านมาในการเจอลิเวอร์พูลส่วนลิเวอร์พูลอย่างที่เรารู้กันนะครับ1คะแนนมันอาจจะไม่เพียงพอกับการไปไล่ล่าโซนแชมเปี้ยนส์ลีกดังนั้นก็จะเป็นเกมที่ผมว่ายังไงก็จะเปิดเกมเข้าใส่กันมากกว่าในเกมแดงเดือดหลายๆเกมที่เราเคยติดตามนะครับแต่ว่าถ้าดูจากสภาพความมาพร้อมดูจากความมั่นใจดูจากฟอร์มการเล่น นาทีนี้แมนยูหยุดยากครับ ผู้เล่นอยู่ในฟอร์มที่ดีหลายๆคน ตัวเลือกในแผงเกมรุก มีสลับกันลงมาได้ทั้งแรดฟอร์ดที่ก็สลับกับกรีนวูดลงมาแล้วยังมีความน่ากลัวดังนั้นผมมองว่าวันนี้แมนยูดูดีกว่านะครับ ทีเด็ด 77 ดาวครับ ให้ฟันธงในเกมนี้ ผมขอเลือกฟันธงไปที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนคู่อื่นครับ ถ้าจะฝากไว้ก็ฝากไว้กับทีมอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ 3 ทีมครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์อย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ครับ